เนื้อบีบร่องกลางนี้ถ้าแข็งก็แน่นหรือว่าไม่กระบิดกระปิ้งดูแข็งแน่น ตรงนี้บีบตรงกลางเนี่ยร่องกลางเนี่ยถ้าบีบนะแข็งแน่น แล้วไม่กระบิดกระปิ้งดูแข็งแข็งเนี่ยแน่น แต่ถ้าโพกมันจะบีบแล้วมันจะนิ่มลงไป นะ ปูเนื้อนะ แต่ถ้าปูไข่ก็บีบดูก็รู้เหมือนกันถ้ามืออาชีพก็จะรู้แข็งแข็งอันแน่นแต่ถ้าแน่ใจให้ชัวร์เราก็งัดดู มันดูมันจะมองเห็นไข่เห็นไหม นะ แดงๆนะ
อืม
พี่โรด ทีนี้แค่ปูตัวอย่างมา
อ่ะ
เขาบอกมันเล็กไป
พี่โรดพี่โรด
ก็ฝากไว้มาเนี่ย
พี่โรดงัดหน่อยพี่งัด
ได้
เดี๋ยวไปตัดต่อเสียง ให้มองเห็น
นี่นะแดงๆนะ
อืม
ถ้าไข่ขึ้นมาถึงขอบเนี่ยมันจะแน่นถ้ามันลึกลงไปถ้าไม่แน่ใจเรางัดดูนี่เพื่อความชัวร์เนี่ยมันจะเห็นไข่แดงๆเลย เนี่ยไข่แน่นอน ถ้าไข่ขึ้นมาถึงขอบเนี่ยมันจะแน่น แต่ถ้ามันลึกลงไปมันไม่แน่น เห็นไหม
อืม
เนี่ยชัวร์แน่นอน